ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับไม่ได้เจอกันนานเดี๋ยวก็ เจอกันวันที่สอง ใช่ปะ ใช่งานอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวไปอินโดแล้วก็เดี๋ยวไปฮ่องกงกลับมาเดี๋ยวเจอกันขอบคุณนะครับสามปี อะไรนะ อ๋อเปล่าสามปีแล้วนะครับ รูปคู่
<laughs>
ครับ ก็ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ มาก ไว้เจอกันขอบคุณมากจริงๆนะครับ มาก
ตากันนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวก่อนพูดเสร็จแล้วเดี๋ยวก่อนเลย ก็ ที่จริงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสามปีแล้วก็ถือว่าเร็วมากๆก็สามปีตั้งแต่แบบปิ๊กโลมจนตอนนี้มาเป็นเติร์ดค่ายนะครับก็ เออ เอาสลับกันไม่ได้โอเคครับ อ่าค่ายเติร์ดนะครับก็ ก็ให้อยากให้ทุกคนรอดูกันนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่ายังแบบว่าคอย เอ็นดูกันกับปะปีแล้วก็แบบว่ารักเราสองคนแบบว่าไม่เคยไม่รักนะครับก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้แล้วก็จะอยู่ไปนานๆนะครับไงกันกับปะปีก็ต้อง อยู่ไปอีกนาน
ถูกต้อง ครับ อย่าเพิ่งหนีไปก่อนละกัน จ้ะ
ก็คนที่ไลฟ์ด้วยนะครับที่ไม่ได้มาก็รักเหมือนกันนะครับไว้มีโอกาสเจอกันนะครับ
ออกกอดนะครับ โอเคนะครับ ไป ไอ้เห็นอยู่ เห็นครับ เดี๋ยวไว้ค่อยดูวันหลัง ครับ
เดี๋ยว
อะไรนะ
รอดูในทฤษฎีไง เดี๋ยวไม่มีอะไรดูนะ
ในทฤษฎีดีมาก
อุ๊ยเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งก็ได้ดูแล้วนะเร็วเหมือนกัน
เหรอ ได้ได้
อะไรนะครับไม่ครับ ก็เจอกันนะครับทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็กลับกันดีๆนะครับ
ใช่ครับไปกินอะไรกันต่อไหม
อะไรนะ ไปด้วยกันไหมเขาถาม
ไม่รู้อะไรกันไปไหนอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกัน
<laughs>
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
รักทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับ